สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า พบกับอูซางบอยค่ะมื้อนี้จะลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นจ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็น เป็นขนาดที่พิเศษก็คือว่ามีขนาดกว้างอยู่เมตรหกสิบค่ะยาวสองเมตรหกสิบสูงแค่แปดสิบเซนจ้าคันนี้กะเปิดข้างบ่ได้เพราะลูกค้าเพิ่นอยากได้แบบนี้จ้า คันนี้เป็นรุ่นดำเด้อค่ะ ถ้าเกิดเวลาใช้งานเปิดด้านท้ายได้อย่างเดียวค่ะ เพราะด้านข้างเปิดบ่ได้ลูกค้าอยากได้แบบนี้เนาะ อ่าช่างบอยเพิ่นจะใส่เป็นเพลากระบะค่ะ กระทะขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่มีสภาพดีเด้อค่ะ ช่วงล่างของคันนี้มาเบิ่งเลยเด้อค่ะ สวยงาม จะใส่เป็นเพลาของนิสสันบิ๊กเอ็มค่ะแล้วก็จะใส่เหล็กรางน้ำหนาสี่เสริมด้วยรางน้ำหนาสามเป็นตัวเซสซี่ให้ คันนี้จะจะมีกล่องเครื่องมือ แล้วก็จะมีหมวก แล้วก็บันไดค่ะ ครบเซ็ตคือกัน คันนี้ก็น่ารักดีค่ะบ่ใหญ่ ใส่ได้ประมาณสามตันนี่แหละค่ะ คันนี้ลูกค้าเพิ่นจะให้ติดไฟท้ายไปให้พร้อมนะคะ อันนี้ไฟท้ายของลูกค้า อันนี้ไฟท้ายของช่างค่ะ เวลาลากส่งจะต้องติดเพื่อแจ้งสัญญาณเตือนคันข้างหลังค่ะ ลูกค้าคนใดหรือ เอฟ ซี คนใดที่ติดตามอยู่ถ้ายังบ่ทันได้มีใส่ค่ะกะให้โทรมาสอบถามช่างบอยด้วยค่ะ เบอร์โทรช่างบอยกะ อ่าศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้า อูช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ อันนี้จะเป็นข้อหลักของอูช่างบอยด้วยค่ะ ช่างเพิ่นจะซับให้แบบนี้ทุกจุดด้วยค่ะ เพื่อความเพิ่มความแข็งแรง เดี๋ยวเราไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าดีกว่าจ้า ถึงบ้านลูกค้าแล้วจ้า ลูกค้าเพิ่นเอารถไถมาใส่เบิ่งกับพ่วงนะคะ อ่า ตามที่ เอฟ ซี และกับลูกค้าที่เห็นในคลิปนี้ช่างบอยเพิ่นจะออกแบบให้พ่วงทุกคันที่จะส่งลูกค้า เวลาใส่กับข้อลากรถไถทุกทุกคันทุกยี่ห้อที่ลูกค้าซื้อไปใส่เพิ่นจะให้มันเสมอแบบนี้อะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดข้อมันแอ่นลงไป เวลาเราเอาไปบรรทุกของน้ำหนักมันจะไปกดตรงข้อค่ะ มันจะอาจจะเฮ็ดให้ได้ใช้งานบ่โดนแล้วก็มันก็บ่สวยงามค่ะ เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปนี้อยู่ยังบ่มีใส่ก็ให้โทรมาสอบถามช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อันนี้ช่างบอยกำลังบอกวิธีการใช้งานนะคะ เป็นหยังบ่มักเปิดข้างได้บ่ค่ะ
เวลาใส่เขาย่านมัน
อ๋อ
ย่านมันออกมันเหี่ยวนะครับ
ถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดเป็นเชื่อมตายแบบเนี้ยความแข็งแรงมันก็จะมีกว่ารุ่นที่เปิดข้างได้ค่ะ เพราะมันเชื่อมตาย เปิดข้างบ่ได้แต่กระดำได้ เปิดท้ายได้ยกเนาะ ถูกใจบ่ค่ะ
บ่จะ
ถูกใจบ่สีสวยบ่
ผมแก่ยามันออกมาขัดโขดนะ
อ๋อค่ะ
เบิ่งในเบิ่งในคลิปมีแต่ร้อยเจ็ดสิบที่ส่งพอดีอยู่นี่ กว้างนะครับ
ยาวเอ้ยกว้างก็นี่แค่สิบเซนเองค่ะบ่บ่เกินกันหลาย แต่ว่าคันนี้ก็ตาหักดีมันน้อย แม่นค่ะปลดปลดสลักข้างล่างออกแล้วก็ยกดำแล้วก็ปลดกรข้างหลังออกค่ะ แบบนี้ล่ะ ฝาท้ายถอดได้คือกันจ้ะถอดออกเลยก็ได้ นี่แหละ สวย งามเข้ากับสีรถ
เวลาดำก็เออเป็น
เอฟ ซี คนใดยังบ่มีใส่กะให้โทรมาสอบถามช่างบอยด้วยจ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ อู่ช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ถ้าจดบ่ทัน เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะ